โอเคครับ ก็สวัสดีคนดูทุกคนกันด้วยนะครับ และใครที่เข้ามารับชมคลิปพี่นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้พี่ด้วยนะครับ จะได้เป็นกำลังใจพี่นะครับ วันนี้พี่ก็จะสุ่มทีมเล่นนะครับ มาดูกันนะครับ 3 เกมพี่จะได้กี่คิวนะครับคนดู จะเป็นยังไงนะครับคนดูเกมจะตึงแค่ไหน ก็ไปรับชมคลิปกันเลยนะครับ มีคนลงกับเราเยอะเลยนะครับคนดูตรงนี้นะ บนบ้านมีตัวนะครับ
Always do it on my own, so I gotta get through it. And the only thing I know is to love what I'm doing. Never give up, never slow, till I finally prove it. Never listen to the no's, I just wanna keep moving. Keep my head up when I
ดาวครับ ดาวที่หนึ่งครับคนดู ตกใจนะครับคนดูนึกว่าศัตรูนะ ข้างล่างเลยคนดู ตรงหน้าพี่เลย ยังไง เจ็บ ร้อย ดาว สวย
Double kill.
เก็บเสียงด้วยครับ สวยเลย 2 คิวเลยนะ ตรงหอนาฬิกาก็ถือว่าตึงพอสมควรนะครับ ก็ลงแรงตอนดึกๆก็น่าจะตึงเอาตึงเอานะครับคนดู
Triple kill.
3 คิวแล้ว สวย โอเคครับ แล้วก็ฟาร์มเสร็จแล้วนะครับ ตรงหอนาฬิกานะ พี่ก็มาเล่นโรงงานนะครับคนดู ข้างหน้ามีตัวอีก สวย พี่ก็จะไล่ทั้งเกมเลยนะครับคนดู มาดูกันนะว่าพี่จะได้กี่คิวจะได้เที่ยวไหร่ด้วย ร้อยหัวแตก สวย อ้าว ดาว ชุบกันได้นะ ซ้ายมือ
Quadra kill.
เยอะจริงๆเลยตรงนี้นะ สวยครับ สวย ข้างหน้าพี่ตีหนึ่งเลยคุณดู อ้าว คิวใครไม่รู้ครับ
Dominating.
แต่ให้รู้พี่ร้านแล้วครับ เป็น8กับ2 7นะ ไม่เล่นนะคุณดู อ้าว ดาว เรียบร้อยหมดตี้ สวย ติดคิวแล้วคุณดู มาดี ตึงจัด ตึงจัด เกมตึง พี่ก็ฟาร์มเสร็จอะไรเสร็จแล้วนะครับคุณดู ก็ได้ซองควงมาแทนนะครับ จากเล่น MP0 นะ อ้าวเรียบร้อยหมดตี้นะครับตีนี้นะ เล่นไหนดีอะคนดู ขึ้นพีคดีไหมคนดู ขึ้นพีคมันจะตึงเกินไปเปล่าคนดู 30 คนจัดพีคเลยนะครับ เล่นพีคนะ แล้วข้างหน้าเรามีคนด้วยนะครับคนดู มีเหยียบแอร์ด้วยนะ จัดเลยครับ ฝั่งนู้นเลยคนดู ฝั่งบ้านเขียวนะ ข้างบนหลังคามีตัวด้วยนะครับ บนหลังคาพี่ก็มีตัวด้วย อ้าวลาดเลยแล้วกัน สวย ชาร์จบนเลยนะครับคุณดู เรียบร้อย หัวแตกกระบาลโยก
Killing spree.
10 คิว ข้างล่างมีอีกนะ ไม่มีประตูวาร์ป ถ้ามีพี่มีประตูวาร์ปพี่วาร์ปลงไปหาเลย มาให้เพื่อนนะครับคุณดู รอนะคุณดูรอเขาออก โอ้ไม่ติดหัวเลยนะคุณดู เฮ้ย มาไงเนี่ยตัวเนี้ย ร้อยไปดิ
ขอบคุณนะ
ชอบลุมหมายพวกนี้เรียบร้อยเป็นไง ลุมดีนัก
Killing spree.
ลุมดีก็ตายไป 2-1 เข้าหลังพี่ โอ้โห เกินไปเปล่า 11 คิวแล้วครับ
Killing spree.
ได้อยู่นะ ได้อยู่ ได้อยู่ 12 แล้ว ได้อยู่
ขอของหน่อย
แล้วคือเยอะมากเลย มุมดีจัดเลยคนดูอยู่ข้างบนเนี่ยนะ เหมือนมีตัวโดดลงมาเป็นไงไอตัวเดิมเลย ตัวเดิมเลยหลอยอีกแล้ว หลอยอีกแล้วหลอยอีกแล้ว ข้างล่างนี้ยังเคลียร์ไม่ได้นะคนดู โอ้ เฮ้ยทำไมเท้าคุณเยอะจังวะมีอีกตัวเหรอ ข้างบนนี่หมดนะไม่ใช่เหรอ เอาตัวไกล เจ็บ เรียบร้อยดาวสวย โอ้โหคนเยอะจัดเลย
ขอของหน่อย
แล้วข้างล่างมันก็มีตัวด้วยนะ ดาวสวย
Killing spree.
14 คิวแล้วเหลือ13คน โอเคสวยครับ อุ้ยข้างหน้าเยอะเลยอุ้ยไม่ดาวไม่ดาวได้ไงอ่ะ โอเคครับแล้วก็มาต่อเกมที่2กันนะครับคนดู
ได้ปืนแล้ว
เกมแรกเราก็ได้14คิวนะครับ มาเกม2ลงมาไม่ได้ปืน แย่ละอุ๊ย ดาวสวย สองควงเป้า สวยครับเลยสองควงนะ แย่ยุอย่างนี้คนดู เกือบตายนะครับต้นเกมเลย แล้วเยอะด้วยนะครับวงฟ้านะคนดู โผล่มาดิ โผล่มา รออยู่เนี่ย สวย เรียบร้อยหมดตี้ สกาแล้วกันนะครับกับซองกวงนะ เล่นสกากับซองควงนะครับ หมดแล้วป้าคนดูอุ้ยยังไม่หมดนะ ตรงไหนอ่ะ แล้วทำไมเยอะจังเลย อุ้ย
พบศัตรูแล้ว
ต้องลงไปเล่นข้างล่างแล้วคนดูชุบเพื่อนแบบ
อยากได้เงินซื้อไอเทม
เยอะจัดเลยคนดู เอายิงนิ่งๆอย่างนี้ยิงใครพ่อหนุ่ม เรียบร้อยดาว ดาว หัวแตกหมดตี้ ตึงจัดแล้วเพื่อนเราล้มอีกแล้วคนดู ชุบไม่ได้ด้วยมี300เดี๋ยวไปชวนเอ้าเราล้มอีกอ่ะ โอ้เพื่อนใจเย็นดีครับ เพื่อนไม่ใจเย็นนะคนดู โอ้ แล้วเข้าไงอ่ะมีให้บอลแล้วเข้าได้ไง ล้มอีกแล้ว เจ็บเจ็บหนัก เรียบร้อยหมดตี้ครับสวย แล้วคือแบบ ดาวกันหมดเหลือพี่คนเดียว โอ้ถ้าพลาดก็คือจบเลยคนดู6 คิวครับ ไปครับคนดู ข้างหน้ามีตัวนะครับ
กำลังยึด airdrop ป้องกัน
โอ้ไม่เข้าหัว เอาแล้วเพื่อนไปไหนเพื่อนโอ้โหเพื่อนทิ้งครับ ถอยนะครับคุณดู เขาเป็นตี้เลยนะ แต่เรามาดักเล่นตรงนี้ดีกว่า โอ้กล่องตัวนี้ไม่รู้จะมาอยู่ทำไมตรงนี้เนาะ
กำลังยึด airdrop ป้องกัน
ดึงไม่ติดหัวเลยคนดู แล้วมีตัวเข้ามาชาร์จเราโคตรไว ถอยแล้วคนดูไม่ไหวนะ เยอะก็ พลาดได้เหมือนกันนะครับถึงจะเล่นเก่งเท่าไหร่นะคนดู เพื่อนไม่ช่วยอ่ะเพื่อน ไปเหยียบเองกันเฉยเลยโอ้ ก่อนเมื่อกี้ในแมปนะบุคคลดูเบอร์3นะครับวิ่งมากับพี่นะแล้วถอยเลยนะ แล้วใครจะไปอยู่อ่ะคนดู ดาวสวย
นะ ของอยู่นี่
โอ้เขาวิ่งไปชุบเพื่อนแล้วนะ เอาไงดีคนดู ดันเลยแล้วกันนะครับ ไม่ไหวแล้ว โอ้ไม่ดาวนะ ดาวสวย
Rampage.
ได้คิวหนึ่ง
Spree.
ไม่ดาวได้ไงโอเคดาวสวย นึกว่าจะไม่ดาวแล้วนะคนดูตกไกลขนาดนั้นนะ ยิงไม่เข้าหัวด้วยนิ่งๆอย่างนั้นอ่ะเอามาเก็บของชิวอย่างนี้ ไอตัวนี้มีปัญหาพี่เป้าข้างบนน่ะ ไปแล้วคนดู เฮ้ยข้างบนนี้เอายังไงกับพี่เนี่ยไอขวามือเนี่ยคนดู
Killing spree.
เราต้องเข้าวงก่อนนะครับ เอาดูเข้าวงดีกว่า ข้างหน้ามีคนชุบกันด้วยนะ วิ เฮ้ยเฮ้ยข้างหลังนี่เป็นอะไรเนี่ย โอ้เกือบแตก โอ้เกือบแตกโดนหลังยิง ชุบได้คนหนึ่งนะครับ เอาตัววิ่งข้างหน้าเรียบร้อยดาวสวย
Killing spree.
ไม่ไหวแล้วคนดูวงแรงเกิน เข้าวงแล้วคนดู แล้วตายหมดด้วยนะ ชุบแป๊บแล้วคนดู เฮ้ยชุบยับเลยคนดูเกมนี้นะ ข้างหน้าก็มีด้วยเอายังไงดีคนดู หลังมีตัววิ่งสอง ขึ้นบนหนึ่ง ดาว ข้างล่างดาว
Killing spree.
อุ้ยแบตเตือนอีก โอ้แบตรีบเตือนเกิน โดดลงข้างล่างตัวหนึ่งนะ เอาชูเพื่อนอย่างนี้ เรียบร้อย ดาวไป ห่วงเพื่อนก็ตายสิ เอาดาวอีกหนึ่ง
Killing spree.
มีเหรียญชุบป่ะคนดูชุบได้ไหม อุ้ย โอ้โหโดนหลอย มาครับคนดูแล้วก็มาอยู่เกมที่3กันแล้วนะครับพี่ก็ฟาร์มเสร็จแล้วนะครับเมืองนี้นะไม่มีคนนะ อุ้ยแล้วข้างหน้ามีตัววิ่งมาด้วย เอาเข้าหัวไม่นึง เอาโดนอีกเจ็บ เรียบร้อยดาว ขอซองควงละกันนะ ซองควงมาให้สวยเลย คิวหนึ่งนะครับคนดู แล้วข้างล่างมีตัว ไอบอโดดมาอย่างนี้ เรียบร้อยดาวสวย เพื่อนเขาน่าจะอยู่ข้างล่างนะคนดู เรียบร้อยครับล่วงอีกหนึ่ง
Double kill.
ซ้ำได้นะตัวข้างล่างนะครับคนดู ไปดันเลยคนดู เกมไวนะ
ไปตรงนั้น
อีกตัวอยู่ไหนโอเคสวย เนี่ยไม่มีนะคนดู
ไปตรงนั้น
โอเคเดี๋ยวข้างล่างเนี่ย
ไปตรงนั้น
เจอแล้ว
Triple kill.
อุ้ย ไอ้นี่เป็นงานตึงซะด้วยมาดิ อุ้ยแล้วมายิงไม่โดนนะ อ้าวเรียบร้อยดาว
Quadra kill.
โหยิงทั้ง3เม็ดกว่าๆไม่โดนสักเม็ดเลยคนดู4 คิวแล้ว4 คิวแล้วดันรัวๆเลย ไล่รัวๆไล่ชิวๆไล่ยาวๆ โอเคคนดูพี่ก็เปิดล่าสังหารนะครับคนดู แล้วข้างหน้าจับข้างหน้าให้เรานะ อ้าวแล้วโดนเราไปซะด้วยแล้วอยู่ข้างหน้าเราเลย วิ ขวายิงอ่ะ อ้าวเรียบร้อยหมดตี้ โอเคดูใต้บ้านมีตัวนะครับ อยู่ไหนอ่ะ เจ็บหนัก เรียบร้อยดาวสวย วิ่งนี้เรียบร้อยดาว
Unstoppable! Rampage!
มาแค่นี้หรอ เอาพี่ไม่ลงนะเท่านี้นะ ขอเยอะๆได้เป้า น่าจะหมดแล้วนะครับคนดู มันจัดเลย3เกมเนี่ยคนดูอย่างมันเลยนะ แล้วกับเพื่อนมีตัวด้วยนะ มา อยู่ไหนเอ่ย
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
มาดิ เป็นไงล่ะ ม้วนดีนะ
Spree!
เรียบร้อยไปสิ9คิวแล้วคนดู อุ๊ย มีอีกเปล่า มีอีกเปล่า ร่างกายต้องการปะทะครับคนดู แล้วข้างหน้า ข้างล่าง มีตัว เจ็บ เรียบร้อย ดาว สวย
Killing spree!
หมดยัง เก็บของครับคนดู ไม่น่ามีแล้วนะข้างหลังนะ อุ๊ย ข้างหลังมีตัวด้วย เอาหัวแตก เป็นไงล่ะ
Killing spree!
11 คิวนะครับ มาคนดูเข้าวงกัน ชาร์จเลยคนดู อุ๊ย อ้าวเจ็บ ดาว
skill cooldown อยู่
สวย
skill cooldown อยู่
เข้าวงแล้วคนดู เข้าวงแล้ว ไม่มีเข็มชุบหรอกเนาะโอเค
Killing spree!
สวย เหลือ12คนแล้วนะครับ กับ12คิว ทีมเราครบตี้
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
สวยเลยอย่างนี้นะ เรามาดูข้างบนก่อนนะครับ เผื่อมีตัวนะ มีตัววิ่งด้วยหนึ่ง อ้าว อ้าวโดนระเบิด เจ็บ เอาไม่สนใจด้วย เรียบร้อยโดนเข้าหลัง ทะลุหัวใจ ยิงกลางหลังดังปักปักปักเลยนะครับคุณดู เหลือ2คนแล้วนะ
ค้นหาและทำลายเลย
ดันเลยครับคุณดู มา อยู่ข้างในนั้นปะ เข้าไปชาร์จเลย มาดิ เอาปั๊มยาอยู่เหรอเรียบร้อย
Killing spree.
เรียบร้อยครับคุณดูที่1ครับ แล้วเกมนี้พี่ก็ได้14 คิวนะครับ ก็รวมกัน3เกมก็41 คิวนะครับคุณดู และใครที่ชอบคลิปแนวนี้นะครับคุณดูก็ฝากกดไลค์ให้พี่ด้วยนะครับ ก็ไว้เจอกันใหม่ EP หน้าครับ สวัสดีครับ